เดือด
เดือนหน้า
เดือดเด้
เดือดเกินดิ
อยากทำเพลงอะดิ
กูต้องซื้ออะไรมั่งวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยพวกกูสาใช้ท่อนฮุกมึงเลยนะเว้ยมึงจำไม่ได้เฉยเลย
จำไม่ได้เลยพี่ใครจำได้วะ
ไม่ครับ
ไอ้เหี้ย
200ป่ะ
810เอง
เนี่ยที่เรานั่งเมากันวันนั้นไอ้สัตว์
ก็เพราะเมาแหละผมแต่งเพลงที่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย กูว่าเอมเพลงกูว่าเพลงมันยังดีได้กว่านี้ว่ะเนี่ย
skill มันนัดละร้อย
ผมอยากเติมให้พี่อยู่
ละร้อย
ฮะ
ผมอยากเติมให้พี่
สัตว์เป็นแสนอะ
ไม่มีเอ โยกหมดเลยนะกูไม่มีของ เดี๋ยวกูเข้ามิดให้เอาแตงอยู่
ฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย
มา
กล่องไม้ตัว
ตายหาไปแล้ว
キャリアダウン。
bomb drop bomb drop bomb drop bomb drop
A にスパイク。リロード中。
ระวังช็อตอะ
残り1名。
อีกตัวหนึ่งก็น่าจะ jungle ปะ
ไม่มีแล้ว
เอ้าแล้วกูเดินมาจาก AFK อ่ะ
นี่เหรอ
โอ๊ยเป็ดใครวะ
กูเลยโทษ
ไอ้เหี้ย
リロード中
ไปอ้อมมา
ใช่แฟนกูเองโทษ
มันอ้อมมาจากไหนวะ
ช็อตไง
ช็อตมันเข้าช็อต
มันวิ่งเข้าจากหน้า site ใช่ไหม
น่าจะเข้าจาก mid
กูเดินออก mid มาแล้ว
ไม่รู้ก็ช็อต
ตอนนัวใน site อ่ะตอนปิดประตูมันเดินเข้าไปปะล่ะ
ไม่รู้
แต่กูเดินเข้าไปใน site
ประตู
แต่กูมาจาก heaven นะเมื่อกี้
ไม่จะบี
มา เข้ามาแล้วนะ
บึ้มไปตัว โดนระเบิดปิดโดนไฟปิด
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
敵残り1名。 B でキャリアダウン。パーフェクト。
มัน smoke มัน smoke ตรงเนี้ยกูยืนอยู่ใน smoke ไอ้เหี้ย
โอ้เก็บทุกตัวเลยนี่หว่า3 2 8 10 9 10 9
โคตรเปลืองตังค์นี่พวกถือขี้ในหน้าตาลอยอย่างเงี้ย
ก็1,100
กูรู้สึกว่าลูกโม่มันเปลืองตังค์
หมดตัวก็1,100อะครับ
แต่มันก็ไม่ต้องซื้อขนาดนั้นไง
ตัวไม่ใช่1,200แท็บ skill อันละเท่าไหร่
150
เอง ถูกไว้แท็บ
300สองอันก็300
แต่เก่ง
300กับ800 100 101
300 800
เอสัตว์แปด
โอ้แปด
โทษ โทษ
เจ็บมาก
เชื่อไหมรอบที่แล้ว
ฮิวฮิวไม่ไหวแล้ว
มา
และเจ็บมาก
กำลังมาเอาแผนที่ นี่ปล่อยช็อตดาร์กนะ ที่แม่น
80
ข้างนอก
ไอ้เหี้ย mid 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 mid
残り1名。
โอเคเจอแล้ว
เชื่อไหมทำไมเข้มกันจังวะวันนี้หรือว่าคนมันกระจอกวะไอ้เหี้ย
จีจี
เหมือนมันแบบปรับไอ้มันปรับระบบแรงเลยมั้งปรับระบบแรง
อ๋อ แต่จริงเกมนี้แม่งก็ระบบแรงแม่งเหี้ยจริงเฮ้ยกู drop ได้นะ
มีใครตายด้วยเหรอเอาไอ้แบงค์ตาย
เออแบงค์ตาย
หรือว่าโดนตัดหัวที่มิด
งั้นกูต้องแบบแฟดแค่ตรง นี้ เอ็มจะได้ไม่โดน
สุกมึงจะมารับกูไปเลยเปล่า
せいぜいあがいてみせて。
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะยังไงเดี๋ยวบอกอีกที
เพราะว่าไม่มีใครไปก็ไม่ใช่กูไอ้โคตร
อีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โดนใช่
ก็ตุกจัดเลยวะ
มาอยู่หน่อยมาแล้ว
เหี้ยแป๊บนึงวิ่งอยู่
กูเล่นต่อไปเลย
ไกลจัดเลย กูกลัวแม่งโยกมาบีมาก
仲間は死なせない。
ไม่ชุบไกลชุบไกล
มาเอาฮิวมาเอาฮิว
ชุบไปแต่น่าจะเข้าต่อนะ
มันสมุกหน้า
เสียง mid มีนะ
สองสามทีแล้ว
mid mid
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
มีคนยิงรถกูเมื่อกี้
วิ่งบีแล้ววิ่งบีวิ่งบี
ตัวว่าเจ็บแบงค์อ่อยป่ะดิ
ここよ。
เหี้ยสาม
中央でキャリアダウン。敵残り1名。
แล้วอยู่ลูกใจ
80 80 80
เจ็บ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 แล้วเจ็บ
รู้รถเอ็มรู้รถเอ็มกูหลอนเองกูหลอนเองอันนี้กูหลอนจัดเลยกูดูรถเอ็ม โอ้ยเหี้ย
กูหลัดดิอ่ะ
ยิง
รถเอ็ม
ไอ้เหี้ยคนปั่นเลยสัส
อยู่ไกลพี่จัดเลย
กูหลอนกูหลอนกูหลอนหลอนดับไม่ได้กูหลอนแล้วหลอนจี๊ดเลยไอ้เหี้ย
กูอัด
เดินแล้วหัวจุ่มรถ
กูอัดไว้กูอัดไว้
รถชนตายเฉยเลย
ไอ้เหี้ยปล่อยนกรถแบบสวัสดีครับแบบปุ้ง
แล้วแบบกะปล่อยนกมันแฟดติดแฟดไงกะแบบรีบยิงไอ้เหี้ย
คนลั่น
ต้องไปตัดมันต้องไปตัดมาเทนลงแบบ Hello motherfucker
Hello what the fuck โมกูโมกูโมกู
เหี้ยนี่ไม่คิดจะมาบีเลย
เอวีสองอ้วน ตามแล้ว
กู A short กูไม่รู้นะโพดมึงต้องดูนะมันโมกู
จะรับเข้าเลยวะ
คิวหน่อยคิวหน่อย
เข้ามาแล้วเหรอ
อย่างพี่ผมสุ่มในสโมก
มันแต่โมขี้อะไรของมันวะ
ใช่กูสุ่มสโมกเลย
ไม่มัน
โอ้โหไฮมิดเยอะมาก
目を奪う。
กระตุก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 
แบงค์ถอยมาฮิว อุ้ยเดี๋ยว
โอ้ยกระตุกอ่ะเฮีย
ช็อตมีเอ็มช็อตดูช็อต
รู้ละ
ยิงเลยหน้า153
見つけた。
ใครยิงตายวะ
見えないでしょ。
หน้า
เลน่ากูยิง
หน้าบี
中央でキャリアダウン。
มีตัวนี้ตัวมีนี่ตัว
บอมดรอป
スパイクはここ。
ยืนนี่
あと30秒。敵残り1名。
เนี่ยเดี๋ยวก็มา
บอกพี่ฟิล์มว่าฝั่งนู้นอะระวังมันอ้อมไป
มึงก็บอกเองสิ
มันอยู่แค่ตรงเนี้ยพี่
ここ
เนี่ย
เดี๋ยวมึงจะฝากบอกทำไมวะ
ไม่ก็ให้มึงเปิดมึงดูจอพี่ฟิล์มไง
บันเทิงจัง
あと10秒。
กูหลอนกับมึงจริงๆไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ย
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยลั่นที่ไหน
กูก็เล่นอยู่นี่หว่าไอ้เหี้ย
ไม่คือกูก็นั่งงงว่า
ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนกูแค่ลั่น
เหี้ยอะไรดีอ่ะ
กูหลอนเนี่ยยังไม่
อะไรวะพูดอะไรกูไว้เหี้ย
หลอนทุกคนเลยสัตว์
กูก็บอกว่าฝากบอกพี่กูหน่อยจะฝากทำเหี้ย
บอกทำเหี้ยเหรอบอกกูพูดเออพี่ฟิล์มลงมาฝั่งนู้น
จะฝากบอกทำเหี้ย
ไอ้นั่น
โอ้ยไม่ไหวแล้วเพื่อน
ไอ้โฟตาย
ช่วยกูด้วย
กูคุยตัวเองอย่างดีวะ
เออกูคุยทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่กูน่าคุยอยู่จะฝากบอกทำไมวะ
เหี้ยสมาธิกูเอวัน
ไม่มาบีเลยวะ
ไม่มาเลยเว้ย
อยากลองแชมเบอร์อยากลองเจอตัวใหม่
ไม่กันอยากไม่กันแชมเบอร์ แล้วก็เจ็บอีกแล้ว
ยิวหน่อย ไหวแล้ว
เนี่ยมันจะมองหน้าตัวเองไอ้เหี้ยอะไรกัน
มันไม่เป็ด
ให้ตัวเองเข้า
中央でキャリアダウン。
แบงกูช่วยครบ
ต้อง
มีพี่ฟิล์มมี
ลบ
โอเค
อังเคิล แป๊บนึงเดี๋ยวกูแฟดให้
เดี๋ยวไม่มีใครตัด
敵残り1名。
มีไปไหน
ไม่หรอก
ก็เอ
AFK
เอออ่ะ
ปิง1,900ไอ้เหี้ย
มีด
パーフェクト。
โอ้โหแบงค์
กลัว
แป้งปิง1,900ไอ้สัส
ที่เลน่านะสงสารจัดกูยิงบินไม่ใช่เลน่าตายเฉย กูงงมากตายได้ยังไงวะ เฮ้ยลืมวางอีกแล้ว แชมเบอร์แม่งมันจัดเลยไอ้เหี้ยแต่มันโง่ด้วยประเด็นนะ กูเลยสนุกชิบหายอะไรกันเนี่ย
ฝากบอกไปนะ
ฝากทำเหี้ยอะไร
กูจะรู้อ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ตีวะตีมาแล้ววะ
ฝากบอก
สไนยิงหน้ามันเหมือน
ทีแฟตเอ้ย คอมโบ
ดี
มา
ここよ。
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยมีมีดด้วยเหรอเหมือน
視界を奪う。
บนหลบไปบนหลบไปสิ
視界を奪う。
ผมตัดออกไม่ได้
ここよ。恐れるがいい。
โอ
もっともっとよ。
้ ชิบหายมันทะลุมิดไปแล้วไอ้สัส
เออมันทะลุมิดเข้ามา
ทำไมกูไม่เห็นไอ้อ้วนถือปืน มือเปล่าเฉยมันถือมือเปล่าไอ้เหี้ย
ก็ถืออยู่เนี่ย ก็ถืออยู่เนี่ย เออ
เอามือเปล่า
อ๋อมึงบั๊กกันแหละ
หายแล้วหาย
วางแล้ววางแล้ว
อ๋อตอนไหนยิงหน้ามัน
スパイクを設置。
เฮ้ย
โอเคเจอแล้ว
残り1
อะไร
ตอนไหน
名。
อ่ะ
ไป
最後の一人だ。
โอ้ยไอ้เหี้ยถ้าชักขึ้นมาก่อนนะมันตายแล้ว มั่นใจ
นั่นแหละบันไดนั่นแหละ
เออ
เจ้าทะลุ
วิ่งออก
รีบเหรอมันรีบจังวะ
เรารีบใช้จังวะ
เออมันเล่นไม่เป็นแหละ
ไป
น่ะ แคน
ไม่ทันแล้วแพ้แล้ว
แต่
พูดไม่ขึ้น
せかさないで。
ถ้าเมื่อกี้กู้ไอ้ครึ่งน่าจะชนะอยู่
เออเยอะพลาดเองไอ้สัส
ชิวชิวชิว
โทษเลย
นี่เมื่อกี้น่าชักปืนไม่น่าฟังพวกไอ้เหี้ยเสียงนกเสียงกาข้างหูเลยแต่
成虫なんかにここを渡すわけにはいかない。
อะไร
สนายเหี้ยสนายเหี้ยไอ้เหี้ยสนายยิงง่ามันนายยิงง่ามันไอ้เหี้ย
อีอ่ะควัก
กูถือแฟนทอมอีกมันก็ตายหาได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่มึงเว้ย
ควักสี่มามันก็ต้องใช้ดิวะ
ก็ไม่ถ้ามึงไม่พูดมันก็จบไงสัตว์
มันอยู่ที่มึงเว้ย
ไม่ยอมใช้
เสียงนกเสียงกาเมื่อกี้นี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยว่ะ
เกี่ยวเลยแต่
ไอ้นี่ศัตรูมันเห็นปะวะ
ここよ。
ไม่เห็นวง
อุ้ยคมเกิน
โอ้โหเฮีย117 140เจ็บทุกตัว
เบอร์กู
มัน
เลยเฮีย
ไม่ได้กลับ
เข้าโลกูยิงเข้าหัวแต่มันทะลุอะ โลมากเพราะว่า
แล้วมันฮิวสองตัวเลยฮิวได้สองตัวเข้ามาแล้วเข้าแล้วใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
เข้ามาแล้ว เข้ามาตัวเดียวด้วย
成虫め。
โอ้ยเฮียหลบ โอ้ยเฮียมิดมา ไม่ใช่โพดไม่ใช่มิดเว้ย
残り1 名。
มันไหลมาตั้งแต่แรกเลยเว้ย
A でキャリアダウン。
มายังไงวะ
ตัวที่เข้าไปมั้ย
มันอยู่ในสโมกกับมึงเว้ยโพด เชื่อกูป่ะอยู่ในสโมกกับมึง
นี่
งงแดกเลยเฮีย
กูยิงมันเองไอ้เฮียนั่นน่ะ กูเป็นคนยิงมันเองเว้ยไอ้นั้นได้ที่กูบอก110อะยิงหัวเสร็จ
มาไงวะ
มันอยู่ในสโมกกับมึงตลอด
死の音色が響き渡っている。
นี่โซว่า
あなたたちにも聞こえる
ทะลุเหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรทะลุนับว่าเป็นทะลุเฉย
ดรอปสีดรอปสี
ดรอปสีดรอปสี
เมื่อกี้เหลือใครเมื่อกี้เหลือใคร
ありがとう
บินมา
บีม
กูยิงมันไป58มันยืนในสโมก
ดีแล้วเจออ่อนๆบ้าง
遊んであげるわ。
โอ๊ย
มา
โอ้โหเหี้ย
พวกกู
frame rate ทำไม frame rate กูมันวิ่งไม่หยุดเลยวะเฮ้ยแบงค์แบงค์
ไอ้สัตว์
B でキャリアダウン。
ไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ย
แย่
残り1名。最後の一人だ。
แม่งเอ้ย33 33
โอ้ถ้าแม่งเอาปืนธรรมดายิงนะกูบอกที่วันตายหาไปได้สัส
เฮ้ยไอ้เหี้ยรอดเจอ
惜しいのは敵の命よ。あなたたちじゃない。
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูล็อกเลยเฮียมันไม่รู้มั้งว่ามันยิงกูแล้ว48แต่มันไม่มีใครบอกมันได้เว้ย
เออว่ะใช่
ไม่แต่มัน ulti แบบว่าไม่ได้ cancel ไงมันก็รออยู่แอนิเมชันมันกำลังทำงานก็ยืนมองไปเลย
เมื่อกี้ขาวใช่ไหม
勝って生き残る。
พี่ไม่ได้ ยัดมันเข้าไปใช่ไหม
ยัดเข้าไปข้างในเลย
แต่ผมอยู่ขั้นตรงนี้แต่ผมขาวแล้วโอเคไม่ขาว
ไม่มาด้วย
ขอบคุณมาก
มันสโมกเฮียอะไรของมันวะแกมึงไม่ต้องสโมกก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยบูเข้าไปแล้วบูเข้าไปแล้วบูเข้าไปแล้ว
レイズ
แงวแงวแงวเอาโดนหุ้ย
คุยเลย
ไอ้สมมติทางเดินเหรอ
ตรงนี้
พี่อยู่ไหนได้ไหม
หนึ่ง
โอเคเขาเดินเข้ามาแล้วนะเดินเข้ามาแล้วนะ
มันทำโมคุยเลยวะ
สมมติทางเดิน
โอ้แล้วมึงไม่ต้องสโมกด้วยซ้ำอะแบงค์กูพูดจริง
มันโยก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 
หายหมดเลยวะ
มันโยกมันโยก
โยกโยกโยกแคทวอล์กลงมิดไปแล้ว
เฮ้ยแต่มันยังมีนะเอ
やったわ。アルティメット準備完了。
ไอ้เหี้ยเขาอยู่
เอาไปดับมิด
中央でキャリアダウン。
ระวังนะมิดมันเจอตรงซีทีอะไร
เหี้ย
あと30秒。
อยู่ตรงเนี้ย
พี่เลยพี่
ลุมเอามิดให้ได้ก่อนลุมมิดให้ตายแล้ว
วาง
最後の一人だ。
เข้าหัว
スパイクを設置。
ตัวไซตัว
ตาย
ไปแล้ว
มันกระเด็นตก
เช็คขวาก่อนนะ
กูอยู่เนี่ย ใช่
ไอ้เหี้ยเอ็มโดนเหมือนกูเลยแบบสะบัดมาเข้าหัวไอ้เหี้ย
sorry
เย็น
死の音色が響き渡って
แหลกด้วยเป็นเหี้ยไม่รู้อะ
あなた
frame rate แม่งวิ่งไม่อยู่เลยของผมอ่ะ
พอ
เออ
เนี่ยลงแบบ57 57 60 57 60
ผม low silent FPS แบบไม่หยุดเลยไม่หายไปเลย
กูแหลกอะเป็นเหี้ยน่ารำคาญจัด จริงอยากเอาโอดินมายิงทะลุอะแต่ว่าไม่เป็นไร
遊んであげるわ。
ผมจะไม่ปาระเบิดอะแม่งไม่มาเปลืองของหน่อย
เฮ้ยอันเนี้ยโดนอันเนี้ยโดนกูด้วย
มกกูมกกู
มกกูเลย
กูโยกกันนะ
ไม่ได้
เอ้ยมันอยู่ มิดเต็มเลย
恐れるがいい。敵残り1名。
อยู่นี่อยู่นี่117
闇に惑え。
เข้าไปแผ่นเลยไอ้เหี้ย
โลแบบโลชิบหายอะ
ไม่เดินอ้อมดูไอ้เหี้ยกูตาม
あなたの
มันวางหลอกแล้วก็อ้อมอ่ะเยสเคเอาเยอะ
前半最終ラウンド。誰か
อีสไน
อันตีมัน7ชาร์จ
ก็โกงใช้ได้อยู่นะแชมเบอร์
จริงก็ไม่ได้เยอะ
ยิงแม่น
ไอ้ส้นตีนเนี่ยเอาปืนมาอวดกูว่าเดินไป
พี่ฟาร์มซื้อปืนใหม่อีกแล้วเหรอ
ไปเขาอยู่เอ
เอเป็นร้อย
โดนมันอะไอ้เหี้ยกูแหลกจัดเลยเมื่อกี้
มานะ
มันเห็นยิงด้วยเว้ย
邪魔はしなせない。
ถอยมาข้างหลังได้ปะ
ไปกระตุกโอ้โหไอ้ตายกับโรบินแทนที่กูจะได้2ตัว3ตัว
เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
見つけた。
ได้80นะ
พี่ เจ็บเจ็บเจ็บ
残り1
ตายแล้วโล
名。
เฮ้ยตายตายตาย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูควรจะได้3ตัวไอ้สัตว์กูกด E ไปแล้วแต่มันไม่ E ให้กู
攻守を交代
กระตุกแบบมากๆแล้วก็ตาย
ใช่คือมันกระตุกมากอะตอนแรกกูนึกว่าเป็นที่เน็ตกู
ของผมมันเป็นที่ FPS อะ FPS ผมมันแบบวิ่งลงเมื่อกี้ไม่รู้ลงถึง40หรือเปล่า เหี้ย
แต่งตัวเหมือนเจ๊ในอาเคนเลยเนี่ย
เขาตายหายไป5 ปีแล้วเขาก็กลับมาใน Valorant
แล้วไงล่ะไวพอยังลุก
ปวดหัวเลยสัตว์
แต่แล้วสเปรย์แม่งอย่างเหี้ยสเปรย์แม่ง
อ๋อ
สเปรย์แม่งเหี้ยจริง
เขาเขม่าปืนอะ
อ้าวกูติด เฮ้ยหลุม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 มาหลุมมา
55ไอ้สัตว์
B でキャリアダウン
ไอ้แล้เจ็บนะ
ที
เหี้ยเมื่อกี้กู ติดพ่อหลวง
เต็มเลยว่ะ
ไม่ติดมึง กูไม่เดินมาชนมึงเลย
เหรอ
敵残り1名
ชนะได้ไงวะ
เพราะว่ามันเล่นไม่เป็นจริงเป็น
เจอเฮ้ยเดี๋ยว
敵一人に弾は一発。それで十分だろ。
ปืนนั่นน่ะ
พกอ่ะ
บายบายแม่งไง
นี่หมายถึงปืนนี้อย่างนั้นเหรอ
ที่หมายถึงพกใช่ไหมพกของไอ้พก
ใช่เอาพวกเอาไว้หมด
ใช่ใช่พก
เฟี้ยวร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยเลยพี่หมดตูด
เงินกูเนี่ยยังไม่คืนกูเลยสัตว์
รอเจอกันก่อนสิไม่ได้ไปข้างหน้าไม่ได้ไป
ตอนนี้ก็เป็นปืนไอ้อ้วนอยู่ไงแล้วก็เป็นปืนไอ้อ้วนตลอดไป
โอ้ยเฮีย52กูอีกแล้ว
เฮียหันไปยิง กันหมด
目を奪うわ。
โอ้หลังนะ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 ไม่เล่นแยกเลยสัตว์
อะไรก็อยู่
ここよ。
ไม่เมื่อกี้มันยิงจากตรงนี้
market
market แล้ว market กับ CT
market แล้วก็ CT CT 55
ทำไมจะโมเกียอะไรของมันวะ
敵残り1名
ชนะด้วย
ใช่
มันกระจอกชิบหายเลยอ่ะ
มันปรับสมดุลให้เข้ากับแรงใช่ไหม
ดีแล้ว
マッチポイント
ดีแล้ว
誰か資金余っていないか。ありがとう。
อยากเล่นคราฟเกมไว้เนี่ย
ไม่พออีกมึงไม่พออีกอ่ะ
มึงจะให้กูไปเผยสันดานดิบอีกแล้วเหรอ
เออกูอยากเห็นสันดานยังไงของมึง
แต่กูแชมป์แล้วกูได้แล้วกูพอใจ
ไม่กูชอบเสน่ห์เกมแบบชื่อห้อง
ぶっ潰すよ。
รัดเข้าไปเลยปะ
โอ้โห120
อยากจะฮิวไม่ได้
มิดมามิดมาหลังมาไอ้พวกหลังมา
スパイク確保。
ไอ้ฮิวไปข้าง
โอ้74โลไปอ่ะเมื่อกี้
กูเซ็ตซาโบให้อยู่ระเบิดคุยไม่รู้เต็มไปหมดเลย
私を見ながら死ねるなんて
มีชีวิตคู่ใจอยู่นี่หว่าต่อก็บอกกัน
ไม่มีตังค์ว่ะ
ไม่ต้องซื้อไงไม่มีใครมีตังค์เลยนะ
เอาตังค์ไปอ่ะ
มานี่นี่กู drop ปืนพกได้นะ
โยนคลาสสิกของเจ้ามาครับ
มีครับกูมีน่าจะสองกระบอกเจอดี
เล่นของเล่นของพ่อหลวง
พี่ฟิล์มผม drop ได้พี่
มึงไม่ถือขึ้นมาสองกระบอก
ไม่อย่างปั่นเลยแบบคุยเลยอ่ะ
เหี้ยถึงปืนโคตรเอาไอ้สัสกวาเลย
目を奪う。
โอ้ยร้อนร้อน
ก็บอกว่าไฟ
โอ้
ยังไม่หายร้อนอีกเหรอ
ร้อนร้อน
อยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหน
ไปบีเพื่อน
ไอ้กูว่าเริ่มแปลกๆแล้ววะ มันไม่เปลี่ยนตัวคนเล่นมาวะเนี่ยกูเราต้องเล่นแย่มันวะ
キャリアがやられた。中央でキャリアダウン。
อุ้ย
一人だ。
เหี้ยกระตุกแรงหนาตัด
มีอะไรเล่น
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
หลังมา
โอ้โหเอ้ยย่อใส่ด้วยวะโหดอีก
กดจากบ้าน
死の音色が響き渡っている。あなたたちにも聞こえるでしょう。
ค่อยๆแย่ก็ได้ไม่ต้องรัชเข้าไปน่าจะน่ากลัว
เอานี่เมื่อกี้บิมแม่งไฟแถวนี้เรายัดได้เลย
แต่คือกูหลุดมาคนเดียวไงตอนแรกอะ
เมื่อกี้กูคิดว่ามันไฟหน้าเว้ยกูเลยถอยหลังแต่แม่งไฟหลังไอ้สัตว์กูร้อนเลย
ไฟ
ไม่รู้กูติดเดินติดไอ้เหี้ยโพดเลือดหายไปเหลือ30แล้วโดนโซว่ายิงธนูมาแล้วก็ตาย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตามมิ่งแม่งลองอยู่
テレポート可能だ。
อยู่บีนะมันกำลังอ้อมหลังเอาตัวหนึ่งนะ
สวยเพื่อน
กำลังอ้อมไกลตัวหนึ่งนะ
กูแผ่ไปแล้วแผ่ไปแล้ว
มาจ้ะมา
ลองมาแล้วลองมาแล้วลอง
เอเว่น
心臓をちょうだい。最後の一人だ。
ช็อต
残り1名。
ไปวิ่งไปอังกอร์
見つけた。
เนียนน้อยเนียน
เรามันกู้เรามันกู้เรามันกู้
รอไม่ต้องพีคไม่ต้องพีคหมาได้นะ
หายแล้วกดยกเลิก อ้าววิ่งมาโดน
จะไม่วิ่งรอดนะเมื่อกี้ ชนะอยู่ดิ
クラッチ
ไม่ถ้ามันกู้เลยทันนะว่าทันนะ
ถ้ามันกู้ตั้งแต่หมาน่าจะชนะไปแล้ว
ถ้ามันไม่สนหมานะ